นายกรัฐมนตรีย้ำใครกรอกข้อมูลเท็จเอาเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรวจพบจะเรียกคืนทั้งหมดเลยโอ้โหพี่น้องท่านนายกห่วงแล้วก็กำชับมาด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่อยากรู้เข้ามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมบารมีคนจนคนดีนะครับล่าสุดครับวันที่หนึ่งเมษายนวันนี้ครับก็มาพูดกันด้วยเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันนี้เองครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมท่านนายกเนี่ยก็ได้มีการห่วงแล้วก็กำชับในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองจำพวกนะก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะรีบเร่งโอนให้ภายในเจ็ดวันครับ ก็จำนวนเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยทะลุไปถึงยี่สิบเอ็ดล้านคนแล้วครับซึ่งระบบเนี่ยนะจะทยอยในการคัดกรองผู้ที่ผ่านและก็ไม่ผ่านการพิจารณาเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะก็คือพิจารณาเรียบร้อยแล้วเนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านคนครับที่ผ่านการพิจารณาและก็ได้รับเงินแล้วเนี่ยมีคนส่งข้อความไปถึงท่านเนี่ยบ้างหรือยังครับพี่น้อง ก็ถ้าหากว่าใครที่ได้รับข้อความเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใครที่ผ่านแล้วสามารถคอมเมนต์บอกบารมีคนจนกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนใครที่ยังลงทะเบียนไม่ผ่านเนี่ยจะต้องติดตามนะครับผมซึ่งท่านนายกเนี่ยได้กำชับมาด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของคนลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ อ่ะเนี่ยครับเป็นภาพของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมเมื่อเร็วๆนี้นะครับซึ่งท่านเนี่ยก็ได้มีการประชุมกันเมื่อเร็วนี้ด้วยครับแล้วก็ได้มีการประชุมนั่งห่างกันสองเมตรด้วยนะครับพี่น้องซึ่งท่านเนี่ยได้พูดมาช่วงหนึ่งนะว่าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนและก็ไม่สำเร็จเนี่ยและก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยและไม่มีญาติหรือว่าไม่มีพี่น้องไม่มีบุตรหลานในการช่วยเหลือเนี่ยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกหน่วยงานพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกเรื่องตลอดเวลา อาทิหากลงทะเบียนออนไลน์หากโทรศัพท์มือถือไม่เป็นหรือว่าติดขัดเนี่ยสามารถที่จะไปหาเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามอำเภอเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามเทศบาลอะไรต่างๆอบต.เนี่ยให้เขาช่วยได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยหรือว่าธนาคารออมสินหรือว่าธนาคารธกสเพียงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทำงานแบบเชิงลุกช่วยเหลือประชาชนในการลงทะเบียนให้ได้เพราะว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะถูกทอดทิ้งได้นะครับรัฐบาลเนี่ยเขาดูแลกันทุกเรื่องเพื่อให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตอันนี้ไปให้ได้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของการพิจารณาต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยกรอกข้อมูลเท็จไปนะกรอกข้อมูลไม่เป็นความจริงเนี่ยอาจจะโดนเรียกเงินคืนทั้งหมดก็เป็นได้ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการไม่ทิ้งกันนะครับนายกเนี่ยเขาก็ได้ย้ำชัดอีกครั้งว่าไม่ทิ้งประชาชนคนใดคนหนึ่งไว้แน่นอนไม่ทอดทิ้งใครจะลงทะเบียนมากี่ล้านคนก็จะให้การช่วยเหลือทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งมีการพิจารณาเยียวยาในระยะถัดไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าระยะที่สามระยะที่สี่ก็คือถ้าหลังจากสามเดือนนี้ในเรื่องของโควิดเนี่ยการระบาดเนี่ยยังไม่มีความคลี่คลายก็จะมีการช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้นพร้อมทั้งสั่งการในที่ประชุมซึ่งก็มีสิบเอ็ดเรื่องนะครับเดี๋ยวบารมีคนจนเนี่ยจะพาทุกท่านไปชมเรื่องที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็สำหรับในเรื่องที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำหนังสือรวบรวมข้อมูลการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะมีหนังสือออกมาแจกจ่ายกับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเพื่อให้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคระบาดนี้นะครับจะได้ไม่ติดกันเพิ่มเติมนะมากขึ้นกว่านี้ไงครับอ่ะโอเคเนาะพี่น้องบารมีเนาะเรื่องแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องที่สองครับก็จะเป็นในเรื่องของการเร่งรัดกระบวนการการตรวจสอบการรับรองมาตรฐานของอย.ให้เสร็จภายในหนึ่งวันและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยภายในสี่วันนะครับก็คือใครที่จะทำสินค้าอะไรต่างๆออกมาเป็นอาหารเนี่ยก็จะต้องมีการผ่านอย.เนี่ยให้เสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้นเองครับก็ถือว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากเลยนะ เรื่องที่สามนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็จะเป็นในเรื่องของการปิดการเดินทางเข้าออกครับของจังหวัดภูเก็ตทุกช่องทางครับและก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือปัตตานียะลานราธิวาสอันเนี้ยก็ขอแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมบารมีคนจนอยู่เนี่ยให้รับทราบกันด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีข่าวออกมาว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่นไปทั่วเลยในเกาะภูเก็ตนะครับอันเนี้ยก็เป็นที่น่าเป็นห่วงของทางรัฐบาลเขาเป็นอย่างยิ่งครับ เรื่องที่สี่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมให้สวมหน้ากากอนามัยและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องที่ห้าครับท่านผู้ชมก็จะเป็นในเรื่องของการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยตามแผนที่ปรับใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยก็น่าจะได้รับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับทุกท่านทุกคนที่ยังไม่ได้รับการแจกจ่ายตรงนี้อย่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ เรื่องที่หกนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเรื่องของการประสานกับต่างประเทศนะหากต้องการที่จะจัดเครื่องบินมารับพลเมืองของตนเองก็สามารถจัดการได้ในส่วนตรงนี้นะครับสามารถนำเครื่องบินมารับคนของต่างชาติออกไปได้นะเพื่อที่ว่าจะไม่ได้มีการแพร่ระบาดมากมายในประเทศไทยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าเรื่องถัดไปนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นเรื่องที่เจ็ดนะก็คือยกเว้นภาษีอากรนำเข้าหน้ากากอนามัยเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ชุดตรวจหาไวรัสและก็เวชภัณฑ์รักษาโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้หน้ากากอนามัยหายากเครื่องมือแพทย์แพงมากๆเลยก็ทำการยกเลิกภาษีซะเลยนะครับตรงนี้จะได้มีการนำเข้าเนี่ยได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าจะช่วยเหลือในการตรวจหาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องที่แปดนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการเข้มงวดควบคุมราคาไข่ไก่ที่เห็นกันอยู่ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไข่ไก่เนี่ยราคาสูงมากเลยสูงตั้งแต่หน้าฟาร์มกันเลยทีเดียวแล้วก็พ่อค้าคนกลางเนี่ยให้งดการส่งออกไข่ไก่ในระยะนี้ก็คือมีข่าวว่ามีการส่งออกไปที่สิงคโปร์และประเทศจีนนะครับตรงนี้ก็ขอให้งดก่อนนะครับในการส่งออกไข่ไก่ไว้ก่อนในระยะนี้ เรื่องที่เก้านะครับเข้มงวด ไม่ให้มีรายการมวยทางโทรทัศน์นะครับใครที่เป็นแฟนมวยเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะต้องของดการถ่ายทอดรายการมวยออกไปก่อนนะครับผม เรื่องที่สิบนะครับเรื่องการจับการสกัดนะครับเกี่ยวกับการเล่นการพนันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็การสังสรรค์อย่างผิดกฎหมายแล้วก็ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยนะการแข่งรถอะไรด้วยนะถ้าหากว่าท่านฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะพี่น้องนะว่าช่วงนี้ห้ามสังสรรค์กันเป็นอันขาดนะพี่น้องนะผิดกฎหมายจริงๆนะครับพี่น้องครับอือหือ การพนันเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะอยากรวมกลุ่มกันช่วงนี้ไงช่วงนี้ว่างไง ก็ขอความกรุณาแจ้งว่าตรงนี้ผิดกฎหมายนะครับตรงนี้จับมีโทษมากกว่าเดิมอีกนะ อ่ะเรื่องสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเป็นเรื่องที่สิบเอ็ดนะขอให้คนไทยที่กลับจากต่างประเทศกักตนเองสิบสี่วันอย่างเคร่งครัดนะครับโดยจะไม่ติดต่อกับโอนภายนอกเลยเนี่ยสิบสี่วันนะครับตรงนี้ก็ขอให้ดูแลตนเองด้วยสำหรับคนที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับ อ่ะเอาละครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับในช่วงมืดๆค่ำๆนั่นเองนะครับพี่น้องครับอ่ะตรงนี้บารมีคนจนก็จะต้องขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องไว้กับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องบารมีคนจนอยู่นะครับถ้าหากว่ามีข่าวความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้บารมีคนจนจะนำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบก่อนใครเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บารมีคนจนด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้บารมีก็จะต้องขอจบการนำเสนอข่าวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบารมีคนจนก็จะต้องขอกราบประทานอภัยกับพี่น้องทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยเถอะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะสวัสดีครับชีวิตสดใสหัวใจเบิกบานบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์เนี่ยพี่น้องบารมีกรุณาเถอะนะครับแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมบารมีคนจนด้วยเถอะนะครับ อย่าลืมมากดติดตามเป็นครอบครัวบารมีคนจนผู้ยิ่งใหญ่ด้วยกันนะ